พี่ปล่อยให้เอารถมาจอด อ๋อมันไปวนมารอบหนึ่ง เนี่ย ไปที่ เนี่ยมันจะไปวนรอบหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะวนกลับมาจอด เนี่ย อันนี้คือผู้ชายที่ขาวๆอันนี้คือ คนที่ไม่สูงมาก อันนี้มันเป็นอีกมุมนึงนะที่พี่ให้ดูเพราะว่า มุมเมื่อกี้พี่ให้ดูจากทางนี้ คุ้นไหมว่ามันเป็นรถของใครอะไรยังไง
ของพวกคนที่เอารถมาขายแหละ
แล้วเราไม่ได้ซื้อแบบ มีเอกสารเซ็นอะไรกันอย่างนี้หรอ
คือตรงเนี้ยมันอยู่ในรถแล้วอ่ะไหนเก็บไว้ในรถหมดเลย โดยที่ไหนไม่คิดว่าจะมีปัญหาตรงนี้
แล้วทำไมเขาต้องมาเอารถเราด้วยอ่ะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรไง อันนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้
ถ้าจะชัดอะมันต้อง เอาเทปไปให้ตำรวจเปิดอะแต่มันต้องแจ้งความนะเพราะว่าเจ้าของที่เขาไม่อนุญาต
อือฮึ แต่คิดว่าแต่น่าจะพอรู้แล้วคนนี้คือใคร
แล้วเราไปมีเรื่องอะไรกับเขาอะ